Wealth Being Podcast by Vantage Achieve Wealth Live Well สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Wealth Being Podcast Podcast ทางการเงินที่ช่วยทำให้คุณมีสุขภาพทางการเงินที่ดีขึ้น คุณอยู่กับการเทพทวัฒน์ครับ EP นี้เราจะมาพูดถึงความเสี่ยงทางการเงินกันครับ คุณผู้ฟังคิดว่าความเสี่ยงอยู่ใกล้ตัวเราไหมครับ ในโลกของการเงิน สถานการณ์ใหญ่ๆ อย่างสงคราม นโยบายทางการเงินของธนาคารโลก หรือเรื่องเศรษฐกิจในประเทศ บางครั้งภาพใหญ่ที่เราเห็นอาจจะทำให้เรารู้สึกว่านี่เป็นเรื่องไกลตัว แต่ผมอยากจะรีมายทุกท่านแบบนี้ครับว่าความเสี่ยงอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิด เพราะเมื่อเศรษฐกิจในระดับมหภาคส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง มักมีผลกับรายย่อยอยู่แล้วครับ ก็คือการเงินส่วนตัวของเรานั่นเอง มีสถิติจากสำนักงานสถิติแห่งชาติที่น่าสนใจครับ ระบุว่าผู้สูงอายุชาวไทยที่ไม่มีรายได้หลังเกษียณมีสัดส่วนถึง 21.1% และมีรายได้ที่ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปีอยู่ที่ 84.2% โดยมีแนวคิดที่ไม่ตระหนักเรื่องการออมเงินไว้ใช้จ่ายในอนาคต หรือขาดความรู้ในการวางแผนทางการเงินและการลงทุน รวมถึงขาดวินัยทางการออม ตัวเลขและแนวคิดดังกล่าวบ่งบอกได้ชัดเจนมากครับ ว่านี่คือความเสี่ยงของเรา แน่นอนครับ EP นี้เรามีคู่สนทนาเช่นเคยครับ ซึ่งเคยมาคุยกับเราแล้วใน EP ที่ 2 และได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆ ก็คือพี่แซนของเรานั่นเอง สวัสดีพี่แซนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับสำหรับผู้ฟังท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใน EP นี้เนี่ยครับผมขอโปรโมทพี่แซนย้อนหลังนิดนึงว่าตัวพี่แซนเนี่ย มีความเข้าใจเกี่ยวกับการเงินการลงทุนตั้งแต่ทำงานปีแรกเลย รู้จักการเงินการลงทุนทำงานในแวดวงการเงินเนี่ยมาตลอดจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับก็สามารถที่จะบริหารพอร์ตความเสี่ยงของตัวเองเนี่ยได้ดีมากๆ ช่วงนี้เนี่ยเป็นไงบ้างครับ ตั้งแต่เข้ามาทำงานแล้วก็
อืม
ผ่านวิกฤตทางการเงิน ผ่านวิกฤตทั้งในระดับมหภาคแล้วก็ตัวเราเองเนี่ย
อืม
จริงๆค้นพบไหมพี่ว่าชีวิตของคนทำงานเนี่ยเหมือนจะไม่เสี่ยงแต่ก็มีความเสี่ยงอยู่ใช่ไหมครับ
จะต้องบอกว่าชีวิตของเราเนาะถ้าไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนมีความเสี่ยงแน่นอน
อืม
นะคะก็อันนี้ขออนุญาตใช้ประสบการณ์ของคนที่ทำงานอยู่ในแวดวงการเงินเลยเนาะตอบเลยว่ายังไงก็เสี่ยงนะคะแล้วก็จากการที่พี่ทำงานอยู่ในแวดวงการเงินมาโดยประมาณ 7-8 ปีเนี่ยค่ะ พี่ค้นพบว่า ความเสี่ยง ในเรื่องของความไม่มีความรู้ในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะแบ่งออกเป็น4หัวข้อหลักๆด้วยกันเนาะพี่ขออนุญาตไล่ไปทีละหัวข้อเลยนะคะโอเคหัวข้อแรก ความเสี่ยงที่ไม่มีความรู้เรื่องการเงิน
อืม
ก็คือคนที่ขาดความรู้เนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยค่ะมักจะตัดสินใจในการใช้เงินเนาะอย่างผิดๆยกตัวอย่างเลยเช่น เป็นเคสที่ famous
อืม
ของหนุ่มสาวชาวออฟฟิศก็คือการใช้บัตรเครดิต
โอ้
การใช้บัตรเครดิตเนี่ยแน่นอนว่าพี่มองว่าทุกคนน่าจะเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เนาะ
อืม
นะคะก็ถ้าใช้บัตรเครดิตแล้วเนี่ยแน่นอนว่า เขาเรียกว่าอะไรดี วางแผนยังไงก็ไม่เป็นไปตามแผนแน่นอน
จริงแปลกมันแปลกมากเลยพี่เพราะผมว่าค่านิยมที่แบบผ่อนก็เอามาก่อนแล้วผ่อนทีหลังอ่ะ
เนาะ ใช่ อืม
มันแบบมันล่อตาล่อใจเรา
มัน booming ใช่ใช่แล้วก็โอเค เรื่องนี้นะคะ ก็จะส่งผลไปในแง่ของ การมีเงินออมที่ไม่เพียงพอเช่นกัน
<laughs> ครับ
เพราะว่าการบางครั้งเนี่ยเราเอาเงินออมตรงนี้ค่ะ หมุนไปใช้จ่ายบัตรเครดิตแล้ว
ครับ
ทีเนี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าเอ๊ะเรื่องเงินออมของพวกเราเนี่ยค่ะ เราก็จะถูกมองมันเป็นอันดับท้ายๆเนาะเพราะว่าคนส่วนใหญ่พี่เชื่อเนาะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมีแนวคิดในการอยากจะเคลียร์หนี้ก่อนอยู่แล้ว
อืม อืม
ก่อนที่จะเก็บมันก็จะส่งผลในจุดที่ทำให้เงินออมของเราเนี่ยลดลงไปด้วย แล้วก็
ครับ
แน่นอนเลยว่าพอใช้บัตรเครดิตมีปัญหาปุ๊บออมเงินไม่พอปุ๊บมันก็จะขาดแผนขาดวินัยในแง่ของการเขาเรียกว่าในแง่ของการเงินแหละ
อืม
ทีเนี้ย mindset ในการลงทุนแน่นอนมันก็จะลดลงอีก
อ่า
ถูกไหมเพราะว่าเรา manage 2เรื่องเนี้ยก็ยากแล้วเนาะทีนี้จะไปมี
เออ อืม
mindset แบบเอ๊ะฉันจะไปลงทุนอะไรดีนะแน่นอนยากเลยเรื่องเนี้ยก็จะส่งผลทำให้เป็นปัญหาในระยะยาวของชีวิตเราได้ เนาะแล้วก็ผลสำรวจหนึ่งค่ะน้องกันที่พี่ไป
อืม
research มาแล้วกันเนาะแล้วพี่พบว่าเอ้ยมันน่าสนใจนะก็คือเป็น
ครับ
research ของจากธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ บอกว่าคนไทยจำนวนมากเนี่ยยังขาดการออมเงินเพื่อการเกษียณเนาะ
อืม
โดยมีอยู่ที่ประมาณ 30% เลยอีก 60% เนี่ยค่ะมีเงินออมนะแต่ก็มีเงินออมไม่ถึง 200,000 บาท
โห
ใช่ซึ่งตัวเลขตรงเนี้ยพี่จริงๆพี่อ่านพี่แอบช็อกนะเพราะว่ามันทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเราเนี่ยเขาเรียกว่ายังมีความไม่พร้อมเนาะในเรื่องของการเงิน
อืม อืม
ในระยะยาว
อืมอืมโหจริงๆมันน้อยมากนะพอเกษียณแล้วมีไม่ถึง 200,000อ่ะ
ใช่ อืม
แล้วอนาคตที่เงินเฟ้อขึ้นข้าวของก็จะแพงขึ้นมันก็จะยิ่งอยู่ยากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมว่าอีกเรื่องหนึ่งที่มันน่ากลัวก็คือมันไม่ใช่แค่บัตรเครดิตแล้วพี่ที่ยุคนี้คนเป็นหนี้อ่ะ
อืม อืม
เด็กอายุน้อยก็เป็นหนี้ได้เพราะว่าอะไรเพราะมันมีพวก Pay later
ใช่
สินเชื่อออนไลน์เลยพวกเนี้ย
อืม
มันผ่านง่ายมากเลยอะไม่ดู statement ไม่ดูอะไรเลย
ถูกต้องค่ะ ใช่ซึ่งอันเนี้ยเป็นที่น่าตกใจอีกข้อหนึ่งเหมือนกันว่าจริงๆแล้วสินเชื่อพวกเนี้ยค่ะเข้าถึงคนที่เขาเรียกว่ายิ่งนับวันยิ่งเข้าถึงคนที่อายุน้อยลงได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆอย่างที่น้องการบอกเลยว่าเหมือนอะสมมตินะคะแบบ buy now pay later อย่างเงี้ยก็เขาเรียกว่าอายุประมาณ18ปีเนาะก็สามารถใช้ได้แล้ว
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นเนาะข้อ2ก็คือความเสี่ยงที่ไม่วางแผนในเรื่องของการเกษียณ
ครับ
อ่ะจากที่พี่ทำงานในแง่ของการเงินมาค่ะคนส่วนใหญ่ที่จะมาตระหนักในเรื่องของเอ๊ะฉันต้องควรต้องมีเงินเกษียณแล้วล่ะ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่อายุประมาณ40ปีขึ้นไป
โอ้
ซึ่งช็อกไหมคะ40ปีไป60ปีอีก 20ปีเองแต่
อืม ครับ
หลายๆคนมองว่าหูตั้ง20ปีแต่สำหรับพี่มองว่าแค่20ปี
อืม อืม
ถูกไหมคะเพราะว่าสมมุติเนาะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรามีอายุเฉลี่ยจนถึงอายุประมาณ80ปีเนาะ
ครับ
พอเราจาก60ถึง80แน่นอนว่าเราทำงานไม่ได้แล้ว
อืม
เราจะต้องใช้เงิน saving ส่วนเนี้ย เขาเรียกว่ามา cover ตัวเองเนาะในแง่ของ20ปีที่เราแบบยังมีชีวิตอยู่อะเนาะแล้วบางคนอาจจะคิดว่าเป็นคนแก่คงไม่กินอะไรเยอะเยอะหรอกมั้งจริงๆก็อาจจะไม่ได้กินเนาะแต่ว่าเขาเรียกว่ามันจะมี
อืม อืม
cost ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเข้ามาแน่นอนเนาะสุขภาพเราเสื่อมถอย
อา อืม
เราอาจจะไม่ได้ในแง่ของการบริโภคหรือการซื้อของแฟชั่นแบรนด์เนมอะไรมากมายหรอกแต่ว่า
อืม
มันจะมี cost ในเรื่องของการแบบรักษาพยาบาลเนาะเป็นโรคหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาได้
อืม ครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย
อืม
คือประเทศไทยก็จริงๆตอนนี้ก็เข้าสู่ aging society แล้วแหละสังคมสูงอายุอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มันจะมีคอสที่มันเพิ่มขึ้นมาด้วยพี่อย่างเช่น
อืม
แรงงานที่ลดลงเนี่ยต้นทุนในการทำธุรกิจมันก็จะสูงขึ้น
อืม ค่ะ
ข้าวของก็จะแพงขึ้นมาอีก
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าใครที่ไม่ได้วางแผนการเกษียณเรื่องการเงินดีๆอ่ะมันไม่ใช่การแค่แบบเขากินน้อยลงเหมือนที่พี่แซนบอกเลยอ่ะ
อืม อืม ใช่
ต่อเขากินน้อยลงเขาต้องจ่ายแพงขึ้นเพราะต้นทุนมันสูง
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
อืม
ประเด็นที่3เนาะเป็นประเด็นที่ เป็นประเด็นความเสี่ยงที่ เขาเรียกสำหรับพี่เนาะค่อนข้างวิกฤต
อืม
ก็คือความเสี่ยงของการที่ไม่ลงทุน
ครับ
อย่างที่บอกเนาะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราได้เงินเดือน 15,000 นะคะ ไม่รู้หรอกกี่ปีเราจะยังคงที่เรท 15,000
อืม
เนาะบางคนได้รับการโปรโมทบางคนไม่ได้รับการโปรโมทบางคนยังอยู่เรทนี้ทำงาน10ปีก็ได้เรทนี้
ครับ
หรือบางคนจาก 15,000 10ปีอาจจะเป็น 150,000 ก็เป็นไปได้เนาะแต่พี่มองว่าเงินของเราอะค่ะมันเพิ่มพูนขึ้นเนาะพ
อืม อืมี่
มองว่าเราไม่ควรที่จะไปมองถึงว่าโอเคในอนาคตฉันจะมี income ที่มากขึ้นกว่านี้หรือเปล่า เท่านั้นเนาะอันนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าผลพลอยได้หรือเป็นสิ่งที่เราคาดหวังอยู่แล้วแหละคนเราทำงานเนาะแน่นอนมันต้องคาดหวังนะคะแต่ว่าไม่อยากให้ไปรู้สึกว่าฉันต้องเอาชีวิตฉันไปผูกกับการโปรโมทเนาะกับการที่ฉันต้องมีเงินเดือนมากขึ้นสิฉันต้องได้โบนัสสิเท่านั้นการที่ไม่ลงทุนเนี่ยค่ะบางครั้งเนาะอาจจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียโอกาสในการเพิ่มพูนมูลค่าของเงินได้อีกด้วยเนาะ
ครับ อา อืมอืม อืม
แล้วก็โดยเฉพาะนะคะในช่วงของสภาวะเงินเฟ้อ
ครับ
หลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเงินเฟ้อคืออะไร
อืม
มันฟังดูไกลตัวจังฉันได้ยินแต่ในข่าว แต่จะบอกว่าถ้าแบบให้อธิบายแบบภาษาชาวบ้านเนาะจริงๆเงินเฟ้ออะค่ะคือการที่เรามีเงินอะเท่าเดิมแต่ของแพงขึ้น
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเนาะเมื่อ10ปีที่แล้วพี่เป็น first jobber
ครับ
นะคะเงินเดือนเริ่มต้นแน่นอน 15,000 เนาะแต่ว่า 15,000 เมื่อเทียบกับข้าวแถวๆออฟฟิศสมัยก่อนเนี่ยจะเฉลี่ยประมาณ 30พิเศษ40
อืม
เนาะ40ปีที่แล้ว
อิ่มเลย
ใช่อิ่มแล้ว40อิ่มละนะแต่ณปัจจุบันนะคะเนี่ยเมื่อกลางวันเพิ่งออกไปเลยสั่งข้าวแบบไม่พิเศษเลยนะ70บาท
ครับ
ใช่เนี่ยแต่โอเคถึงแม้ว่า10ปีผ่านมาเราจะมีเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นก็จริงเนาะแต่ว่าเอาความจริงแล้วอ่ะเมื่อเขาเรียกว่าคูณอัตราเรทกันจริงๆอ่ะจริงๆแล้ว
อืมอืม
เงินเดือนมันก็ไม่ได้เขาเรียกว่าโตทันเงินเฟ้อขนาดนั้นเนาะหรือถึงอาจจะโตทันแต่มันก็รู้สึกว่าเอ๊ะยังไงซะฉันก็ไม่มีเก็บอยู่ดี
อืม อืม อืม
เนาะเมื่อเรา10ปีที่แล้วอ่ะเราอาจจะคิดว่า ถ้าวันหนึ่งเรามีเงินเดือน30,000เราอาจจะสบายกว่านี้ก็ได้สมมตินะคะแต่ว่าพอมาถึงในวันเนี้ยสมมติว่าพี่มีเงินเดือน30,000จริงๆ
ครับ
แต่พี่กลับไม่รู้สึกว่ารวยขึ้นนะ
อืม
เมื่อเทียบกับ10ปีที่แล้วอ่ะที่พี่ได้ 15,000เองอ่ะแต่ว่าวันเนี้ยได้30,000แล้วแต่ก็ไม่รู้สึกรวยขึ้นนะ
อืมอืม อืม อืม
ถูกไหมทั้งๆที่มันเพิ่มมาตั้งเท่านึงเนี่ยแหละค่ะคืออำนาจของเงินเฟ้อใช่ยังไงซะเราไม่มีวันชนะมัน
ครับ อืม แสดงว่าจริงๆเนี่ยคือเงินสดเนี่ยเรามีไว้อะเพื่อใช้จ่ายแล้วก็เอาเหมือนกับไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินน่ะมันดีอยู่แล้วแหละแต่เราควรจะต้องมีความรู้ที่จะศึกษาสินทรัพย์ตัวอื่นด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็คนไทยส่วนใหญ่นะคะมักเลือกเก็บออมเงินเป็นเงินสดและเงินฝาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่เข้าใจประเภทสินทรัพย์การลงทุนอื่นๆน้องกันเคยได้ยินไหมคะว่าเขามักจะพูดว่าเอ๊ะทำไมคนจนถึงจนลงคนรวยถึงรวยขึ้น
เคยครับ
จริงๆแล้วอ่ะพี่มองว่าคนรวยถึงทำไมถึงรวยขึ้นเนาะเพราะพี่มองว่าคนรวยส่วนใหญ่อะค่ะมีความรู้ในเรื่องของการเงินแล้วก็มีวินัยทางการเงินพอสมควรเลยทำไมล่ะพี่ทำไมเขาแค่มีความรู้แค่ด้านการเงินแล้วเขารวยขึ้นแต่พี่มองว่าเพราะเขามีความรู้ทางด้านการเงินเนี่ยแหละเขาสามารถลงทุนในสินทรัพย์ที่เหมาะกับสถานการณ์ในประเทศ
ครับ
หรือต่างประเทศก็ตามในเขาเรียกว่าช่วงนั้นได้ยกตัวอย่างเช่นมีบางช่วงที่
อืม
หุ้นดีมากเลยสมมุตินะคะ คนรวยเนี่ยก็เอาเงินไปลงในหุ้นแต่มีบางช่วงเหมือนกันที่หุ้นแย่มากเลยเขาก็รู้จักที่จะโยกเงินก้อนเนี้ยค่ะไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นอาจจะเป็นกองทุนพันธบัตรหรือแม้แต่การลงทุนในต่างประเทศเนาะหรือแม้แต่การลงทุนในทองคำหรือสินทรัพย์อื่นๆเองก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไม่มีความรู้เนาะแล้วก็ยังไม่ลงทุนอีกพี่เลยมองว่ามันเสี่ยงมากๆ
อืม คือปัจจุบันเนี่ยคือการลงทุนเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเป็นที่รู้จักแล้วก็แพร่หลายมากขึ้นแหละเดี๋ยวนี้มีแอปมี
อืม
โบรกเกอร์เนี่ยเปิดขึ้นมาเยอะเนาะแต่มันอยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยมีความเข้าใจแล้วก็คืออย่าไปมองว่าการลงทุนมันคือความเสี่ยง
ใช่ค่ะ อืม ใช่
เพราะทุกวันนี้มันก็เสี่ยงอยู่แล้ว
มันเสี่ยง
ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับโอเคทีนี้มันมีสินทรัพย์เยอะถูกไหมครับพี่แต่อีกความเสี่ยงหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากจะ
ใช่ค่ะ
add on เข้ามาแล้วกัน
อืม
เนาะมันก็คือการที่เราอะรู้จักสินทรัพย์บางตัวว่ามันทำเงินได้แต่ไม่รู้ว่ามันดียังไง
อืม อืม
ก็อันนี้เขาว่าดีเขาลงเราก็ไปลงตาม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มันคือความเสี่ยงอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจริงๆจะต้องบอกว่าน้องกันดึงเข้ามาประเด็นนี้ดีเลยเพราะว่าเป็น
ครับ
point สุดท้ายที่พี่เตรียมมาเนาะก็คือ point ในเรื่องของ ความไม่เข้าใจในความแตกต่างของประเภทการลงทุน ถามว่าเมื่อกี้ที่น้องกันยกเคสมาเนาะว่าใครว่าดีฉันก็ไป ยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยหุ้นนี้เพิ่งเข้ามาใหม่
อืม
ฉันเห็นคนใกล้ตัว ฉันเห็นคนรีวิวในอินเทอร์เน็ต ว่าหุ้นเนี้ยโตดีมากเลย บวก 100% 2-3 เดือนติดละ โอเค ฉันเข้าซื้อบ้างดีกว่า อย่างเงี้ยค่ะ พอเข้าซื้อบ้างปุ๊บ กลายเป็นว่าอ้าวติดดอย
อืม
ไม่โตละ ไอ้ 2-3% 200-300% ที่ผ่านมาเนี่ย เอ้าทำไมมาติดดอยที่ฉันซวยเลย ความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราไม่รู้จัก เขาเรียกว่าความแตกต่างของประเภทสินทรัพย์เนาะ จริงๆพี่อยากให้แอบเบรกไว้นิดนึง จริงๆการลงทุนมันดีแหละ แต่พอไม่รู้ปุ๊บมันกลายเป็นข้อเสียได้เช่นกันเนาะ
อืม
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ
อืม
คนเราเนี่ยมีหน้าตักการลงทุนที่ไม่เท่ากัน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น บางคนเนี่ยรับความเสี่ยงได้น้อยเนาะ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราขาดทุน 5% เนี่ย เราก็อุ๊ย เยอะแล้ว 5% รับไม่ได้ละ
อืมอืม อืม
บางคนเนี่ยรับได้มากถึง 50% เลย
ครับ
คือลง 10,000 หายไป 5,000 ฉันก็ยังโอเค
อืม
อย่างเงี้ย คือคนเราไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
พี่อยากฝากไว้เนาะว่าอยากให้เราอะรู้จักตัวเองเนาะ รู้จักว่าเรารับความเสี่ยงได้มากแค่ไหน รู้ว่าเราควรลงทุนในสินทรัพย์อะไร หาความรู้ในสินทรัพย์ที่เราอาจจะถนัดเนาะ พ
อืม
ี่มองว่าการลงทุนถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีเนาะ แต่พี่มองว่าพี่ยังอยากให้เราอะใช้เวลาในการศึกษามันนิดนึง
อืม
เนาะ ถ้าเรายังไม่แน่ใจเราอาจจะเริ่มด้วยเงินจำนวนน้อยๆก่อนก็ได้
ครับ
โอเค ไปศึกษาหาข้อมูลหาความรู้ในเรื่องที่เราสนใจให้มันแน่นกว่านี้เนาะแล้วเราก็ค่อยๆเขาเรียกว่าเพิ่มเงินใน
อืม
portfolio ของเรา
อืม
นะคะ ไม่อยากให้เร่งรีบเนาะ
ครับก็สรุปสุดท้ายอย่างนี้แล้วกันครับว่าคือ4ข้อที่พี่แซนได้ยกตัวอย่างมาเนี่ยมันคือความเสี่ยงที่ใกล้ตัวนะเรายังไม่ต้องไปมองว่าเดี๋ยวจะมีสงครามเดี๋ยวจะมีระเบิดนิวเคลียร์หรืออะไรเลย
อืม ค่ะ
มันคือ ความเสี่ยงใน โลกการเงินปัจจุบันเนี่ยแหละแต่สุดท้ายท้ายสุดของเรื่องนี้ผมว่า
อืม
key takeaway ของตอนนี้มันคือการที่เราอะลดความเสี่ยงได้ด้วยการมีความรู้เพราะว่าทั้ง4ข้อที่กล่าวมาเนี่ยมันสามารถลดได้แค่เรามีความเข้าใจในเรื่องของการที่เราต้องจัดการการเงินยังไง
อืม
เราต้องทำยังไงเราถึงจะวางแผนเกษียณได้ดี
ค่ะ
เราต้องศึกษาการเงินการลงทุนที่ไหนหรือสินทรัพย์แต่ละตัวเนี่ยมันมี nature มีวิธีการในการทำกำไรหรือการวิ่งของกราฟของเขายังไง
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันไม่ได้กำจัดยากแต่มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยสามารถหาความรู้เพื่อที่จะมาลดความเสี่ยงตรงนี้ได้หรือเปล่ายังไงตอนนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าได้ความรู้เยอะอีกแล้วนะครับเช่นเคยเลยขอบคุณพี่แซนมากๆนะครับ
อืม ใช่ค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมเชิญมาคุยในประเด็นถัดไปใหม่นะครับ
ได้เลยค่ะ
และเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังต้องการกระจายความเสี่ยงทางการเงิน Vantage เราคือแพลตฟอร์มที่ให้บริการด้านสินทรัพย์ที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์นักลงทุนและผู้ที่สนใจอย่างครอบคลุมพร้อมทั้งรายงานอัปเดตแบบเรียลไทม์ศูนย์การเรียนรู้ที่ช่วยพัฒนาทักษะทางการเงินของทุกท่านและทีมงาน support ที่พร้อมช่วยคุณ และท้ายสุดครับ ติดตามคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราได้ทุกช่องทางทั้ง Facebook Instagram YouTube Spotify และ Line Official Vantage Thailand ครับ ขอบคุณที่รับฟัง Wealth Being Podcast ครับ สวัสดีครับ